เซตว่างเนี่ยเป็นสับเซตของเซต ประการที่3เซตใดๆก็ต้องเป็นสับเซตของตัวมันเอง ประการที่4ถ้า A เป็นสับเซต B และ B เป็นสับเซต C แล้ว A จะต้องเป็นสับเซต C 5อันนี้จะสำคัญมากนะครับข้อที่ 5 ถ้า A เป็นสับเซต B และ B เป็นสับเซต A แล้ว A เท่ากับ B อันนี้ คุณสมบัติข้อที่ 5 เนี่ยเราจะเอาไปใช้ในการพิสูจน์เซตซึ่งเรากำลังจะเรียนกันต่อใน บทที่ 4 ตอนท้ายนะครับอีกนิดนึงที่ยังมาไม่ถึงเราใช้สมบัติข้อนี้แล้วก็ข้อที่ 6 ก็คือ จำนวนสับเซต มันจะมีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลังสมาชิกของเซตนั้น นะครับ สัญลักษณ์ของสมาชิกก็ใช้ขังครอบแล้วก็ ชื่อสมาชิกนะครับไปชื่อเซตก่อนก็ชื่อเซต คุณสมบัติข้อที่ 2 นี่เป็นจริงไม่ว่า A จะเป็นเซตว่างหรือ A จะไม่เป็นเซตว่างก็ตามนะครับ สับเซตอย่างน้อยที่สุดต้องมีเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตเลยนะครับ อันนี้ออกข้อสอบอาจารย์อินทิเทพมาแล้วนะครับข้อนี้ให้พิสูจน์ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมาพิสูจน์ให้ดู มันเป็นการใช้ภาษานิดเดียวนะมันไม่ได้ยุ่งยากอะไร แต่ก็ไม่มีใครทำได้
หนูทำได้ไหม
ไม่ได้ทำไม่ได้ ไม่มีข้อนี้เป็นข้อที่ศูนย์ทั้งสิบเลย ไม่มีใครทำได้ แล้วก็มาเรียนกันทีหลังว่ามันพิสูจน์อย่างนี้ อ่ะสับเซตแท้คืออะไรครับ สับเซตแท้ ของเซต A สับเซตแท้ของเซต A คืออะไรครับ ยังจำได้ไหม
หนูจำไม่ได้
ยังจำได้ไหม
ได้
สุมาพรจำได้ไหมครับสับเซตแท้คืออะไร
ไม่ได้ค่ะ
ปิยธิดา
ไม่ได้ค่ะ
สับเซตแท้คือ ทุกสับเซต ทุกสับเซตของ A
ที่ไม่ใช่ตัวมันเอง
ที่ไม่ใช่ A
อุ้ยโบฮีเก่งจังเลย
เพราะฉะนั้นจำนวนสับเซตแท้ สับเซตแท้จำนวนสับเซตแท้มันจึงเท่ากับ2ยกกำลังสมาชิก A แล้วลบ1นั่นเองไอ้1ตัวนี้คืออะไรครับคือตัว
ตัว
มันเองนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสอบหลอกเด็กได้เป็นอย่างดี
ขอ example นะคะขอตัวอย่าง
ได้ มีตัวอย่างให้ต้อง8-9 ข้อ
แย่งของ
ของ
เดี๋ยวนะครับ ต้องโฆษณาเจ้าของชี้ที่ท่านอาจารย์สมชายถาวรหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์โรงเรียนสิกขาสมุทรนะครับเป็นศัตรูคู่อาฆาตของเรานั่นเอง แค้นกันมาแต่รุ่นพี่เหรอครับ พี่สาวที่บ้านเรียนได้เกรด1 2 เทอมเลยนะครับ
แล้วเพื่อนเทคได้มาเลยนะ
น้องชาย4 2 เทอมเอาคืนถือว่าให้พี่สาวไปสอนเองเอามาสอน
ไม่มีหรอก
เพราะคุณสมชายคนเดียวทำให้พี่สาวผมไม่สามารถสอบโควต้าได้เลย สมัยก่อนมันเอา2 จุดเท่าไหร่ 2.5 สมัยก่อน
เขาแกล้ง
อ๋อเขาไม่ได้แกล้งหรอกเขาให้เกียรติ2ครึ่งห้องแล้วให้1ครึ่งห้องมันนั่นเองไม่มีอะไร เพราะว่า
เกลียดอยู่ที่ปลายปากกา
ไม่มูลเหตุมันมีอยู่เพราะว่าเขา ห้องนี้เวลาเรียนเขาน้อยเพราะครูประจำชั้นก็สอนภาษาไทย โอ้ยประธานหลักสูตร
ไป
ปลายทาง
แล้วผู้ชาย
อ่ะ
อย่า เดี๋ยวโดนเหมือนเมื่อวาน
เหนื่อยใจ อ่ะกำหนดเซต A นะครับตัวอย่าง กำหนดเซต A เท่ากับเซตของ
เฮ้ยใครมีโพสต์อิทไหม ขอบคุณมาก ไม่มีของเราไม่มี ไม่ของที่เหลือ ไม่อยู่ตรงนี้
ไม่
ตาม
เราจะ
โอ้
ใช่
จะเยอะไปหน่อย
มีเขียนซับเซต
เพราะเราแพ้ไอ้ฉันพูดง่ายๆเข้าใจของคน
เนี่ย example
โอ้
จะไปงงอะไรอ่ะเขียนโจทย์ให้เสร็จก่อนนะครับ
อันนี้ขนาดสัญลักษณ์
ตอนนี้เราพูดได้แต่ จอดับอีกแล้ว
มันน่าจะได้ 5 นาทีอ่ะไม่ต้องทำแล้วเนาะ
ชอบจอดับเลย
ไม่ต้องหรอก
เรียนไปเถอะ
สนุกสนุกเนอะ พูดอะไรบ้างไม่ได้เลยเมมไว้ เมมไว้สมองพี่แม่จะพูดแย่เลยี
วิธ
ไอ้โจ
เดี๋ยวนะฮะ
จะด่าเลย
ไอตอนที่เราเรียนเนี่ย ตอนที่ตัวเราเองเรียนนะครับเมื่อตอนนั้น เรียนเรื่องนี้ตอนปิดเทอมม.3 ก็งงเหมือนกันแล้วก็ในใจก็บอกว่ากูไม่เอาแล้วเลิกพอกันดีคณิตศาสตร์ เพราะมันงงแต่คำว่าสับเซตนี่แหละ แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วว่ามันเป็นยังไง นะครับ วิธีทำนะครับ สับเซตทั้งหมด ของเซต A คือ ประการแรก นึกอะไรไม่ออกถ้าให้หาสับเซต บอกเลยว่าเซตว่าง ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง วิธีการเขียนสับเซตทั้งหมด ให้ก็คือดูนะ ในหน้าดูก่อน ให้ดึงสมาชิกแต่ละตัวลงมาแล้ว